สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาอธิบายนะคะ เรื่องแสงและเงานะ สำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้เข้าเรียน เอ่อ เข้าเรียนมีตนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะดูในคลิปอันนี้ได้เนาะ อ่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องแสงและเงานะ นักเรียนดูตัวชี้วัดก่อนเลย ตัวชี้วัดนะคะก็คือให้อธิบายการเกิดเงามืดและเงามัวจากหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ แล้วก็เขียนแผนภาพรังสีของแสงแสดงการเกิดเงามืดและเงามัว อันนี้จะเป็นภาพกิจกรรมการทดลองนะคะ เรื่องแสงและเงานะ จากปีที่แล้วนะคะ ก็คือคุณครูเนี่ยให้นักเรียนเขาทำการทดลอง แล้วใช้แหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ปิดห้องปิดปิดหน้าต่างปิดประตูนะ เพื่อให้มันมีความมืดนะคะ เพราะว่าเราทดลองเรื่องเรื่องเงานะคะ ทีนี้ภาพขวามือเนี่ยครูก็ให้นักเรียนเนี่ยเขาทดลองการเกิดเงานะคะ เขาก็ใช้แหล่งกำเนิดแสงก็คือไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือนี่แหละ แล้วก็ทำมือเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ แล้วก็ปรากฏเงาอยู่บนฉากด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นผนังกำแพงห้อง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพกิจกรรมการทดลองเหมือนกันนะคะ ทีนี้ภาพทางขวามือเนี่ย พี่เขาก็มีความคิดสร้างสรรค์เนาะ เขาก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาคว่ำไว้แล้วก็เปิดไฟฉาย ทีนี้เขาก็ไปเอาขวดน้ำอะค่ะ มาวางบน บนตัว ตัวไฟฉายอะค่ะ ตัวแสงที่มันออกมาจากโทรศัพท์ ทีนี้ขวดน้ำฝาขวดน้ำของเขาเนี่ยก็จะมีสีต่างๆ มีฝาสีเขียว ฝาสีฟ้า ฝาสีชมพูนะคะ มันก็ทำให้เกิดแสงสีต่างๆ ตามสีของขวดน้ำนะคะ ก็เป็นการประดิษฐ์จากความคิดสร้างสรรค์ของพี่เขานะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างของปีที่แล้วให้ดูเนาะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ เงาเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ และการเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อการเกิดเงามืดและเงามัวนะคะ เงาก็จะมีสองลักษณะคือเงามืดกับเงามัวนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูเนาะ เขาบอกว่าแสงและเงาอยู่คู่กันเสมอ โดยเงาจะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง หากแหล่งกำเนิดแสงเปลี่ยนทิศทาง เงาก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ แสงมาทางทิศตะวันออก เงาก็จะเกิดขึ้นในทิศตรงกันข้ามกับแหล่งกำเนิดแสง เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเงาขึ้นทางทิศตะวันตกนะคะ ส่วนตอนเย็นดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันตกนะคะ แหล่งกำเนิดแสงย้ายไปอยู่ทางทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นเงาที่เกิดขึ้นเงาที่ก็จะอยู่ในทิศตรงกันข้าม เงาก็จะไปอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ อ่ะ นักเรียนดูนะคะ เงาคือบริเวณมืดหลังวัตถุที่เกิดขึ้นจากวัตถุต่างๆ ขวางกั้นทางเดินของแสงไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงเพียงบางส่วน เงาแบ่งเป็นสองลักษณะ ได้แก่ เงามืด และเงามัว นะคะ อ่ะดูภาพทางซ้ายมือก่อน เงามืดเนี่ยคือเงาของวัตถุในบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดสนิท จากในภาพนี้นักเรียนจะพบว่าลูกแอปเปิลลูกนี้ค่ะ เป็นแสง สมมุติแสงมาทางนี้เนาะ แสงไม่สามารถเดินทางทะลุผ่านลูกแอปเปิลไปได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดเงาขึ้นที่บริเวณตรงกันข้ามกับทิศทางที่แสงมา แล้วก็เป็นเงาที่มีลักษณะมืดสนิท เนื่องจากลูกแอปเปิลเนี่ยเป็นตัวกลางชนิดวัตถุทึบแสงนะคะ ตัวกลางเนี่ยจะมีสามแบบนะคะ จะมีสามอย่าง หนึ่งคือตัวกลางโปร่งใสนะคะ สองคือตัวกลางโปร่งแสง และสามคือวัตถุทึบแสง ตัวกลางที่แสงเดินทางผ่านสามลักษณะนี้นะคะ แสงก็จะเดินทางผ่านได้ดีไม่ดีเท่ากัน เอ้ย ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเป็นตัวกลางโปร่งใสชื่อมันบอกอยู่แล้ว แสงจะผ่านได้ทั้งหมดเลยนะคะ สมมุติแสงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสงก็จะทะลุผ่านตัวกลางอันนี้ไปได้หมดเลย แต่ถ้าตัวกลางโปร่งแสง แสงจะทะลุผ่านได้บ้างแค่บางส่วน ครูสมมุติเป็นตัวเลขเนาะ สมมุติว่าแสงผ่านไปได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแสงบางส่วนมันก็ผ่านไม่ได้ เพราะฉะนั้นเงาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นเงาสลัวๆ เนื่องจากมันมีแสงไปปนอยู่บ้างนะคะ ส่วนถ้าตัวกลางไหนที่มีลักษณะเป็นวัตถุทึบแสงเนี่ย แสงผ่านไม่ได้เลย แสงผ่านได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย มันก็จะไม่มีแสงไปปะปน เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเป็นเงาที่มืดสนิทที่เราเรียกว่าเงามืดนะคะ อ่านักเรียนดูภาพทางขวามือนะ เงามัว เงามัวคือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิท ยกตัวอย่างเช่นในภาพนี้นะคะ เขาใช้แก้ว แก้วน้ำ แก้วใส เป็นตัวกลางประเภท ตัวกลางโปร่งใสนะคะ ก็จะเกิดได้แค่เงามัวเท่านั้น ก็จะไม่ได้เกิดเงามืด เนื่องจากมันมีแสงอ่ะผ่านไปได้อ่าเดี๋ยวนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ อ่านักเรียนดูสไลด์นี้นะคะ เขาบอกว่าขนาดของเงา เงามืดและเงามัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับอะไร บางทีเงาก็มีขนาดใหญ่ บางทีเงาก็มีขนาดเล็ก มันขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างของวัตถุกับฉากรับแสง อ่ะ เป็นยังไงนักเรียนมาดูภาพด้านล่างเนอะ ดูทางซ้ายมือก่อน คุณครูจะอธิบายว่าอย่างนี้ แหล่งกำเนิดแสงในที่นี้คือเขาใช้ไฟฉายนะคะ วัตถุอันนี้เขาใช้ลูกบอลนะ แล้วก็มีฉากรับภาพทางขวามือ ทีนี้ถ้าวัตถุเนี่ยมันอยู่ใกล้กับ ใกล้กับฉาก เห็นไหม วัตถุตัวนี้เนาะอยู่ใกล้กับฉาก มันจะทำให้เงามืดเนี่ยมีขนาดใหญ่ ส่วนเงามัวที่มันอยู่รอบๆเนี่ยมันก็จะมีขนาดเล็ก ทีนี้เปรียบเทียบกับภาพทางขวามือ นักเรียนดูภาพเปรียบเทียบกันเนาะ ถ้าเราเลื่อนวัตถุเนี่ยเข้ามาใกล้กับแหล่งกำเนิดแสง ก็คือเอาวัตถุเข้ามาใกล้ๆกับฐานกระบอกไฟฉาย แล้ววัตถุตรงนี้มันห่างจากฉากตรงนี้มากกว่า เห็นไหม เงา เงา เงามืดเนี่ยมันจะเล็กลง ส่วนเงามัวที่อยู่ขอบๆข้างนอกเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นขนาดของเงาเนี่ยมันจะขึ้นกับระยะห่างระยะทางตรงเนี้ยระหว่างวัตถุกับฉากนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูหัวข้อการเขียนแผนภาพรังสีของแสง รังสีของแสงเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์เป็น เอ่อ เป็นลูกศรนะคะ เป็นเส้นตรงแล้วก็ขีดลูกศร สมบัติของแสงเนี่ยแสงจะเดินทางเป็นเส้นตรง เราก็จะใช้ลักษณะเส้นตรงเนี่ยเป็นแสดงว่ามันคือแสง แล้วเราก็จะใส่หัวลูกศรแสดงทิศทางการเดินทางของแสง ครูใส่หัวลูกศรไปทางซ้าย แสดงว่าแสงเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ครูวาดลูกศร แล้วก็ขีดหัวลูกศรไปทางขวา ก็แสดงว่าแสงเนี่ยมันเคลื่อนที่มันเดินทางไปทางขวานะคะ อ่ะ ทีนี้ดูนะ อันนี้จะตรงกับในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสิบแปด นักเรียนเปิดประกอบดูกันไปได้เลยนะ มันจะมีอยู่สามลักษณะนะคะ มันจะมีสามกรณี กรณีที่หนึ่งคือแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมีขนาดเล็กเป็นจุด อ่ะ ในที่นี้นักเรียนดูภาพเนาะ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมันเล็ก วัตถุเป็นลูกบอลวงกลมทรงกลมที่มีขนาดใหญ่กว่า เวลาที่เราจะวาดรังสีของแสงเนี่ย เราจะในเมื่อในเมื่อแสงมันเล็กเป็นจุดใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มจากจากจุดเดียวกันเนี่ย เราก็ลากเป็นสองเส้นนะคะ ลากเส้นแรกเนี่ยตัดบริเวณบนสุดของวัตถุ เส้นที่สองออกจากจุดเดียวกันนะ ตัดไปที่บริเวณล่างสุดของวัตถุ ใส่หัวลูกศรด้วยแสดงทิศทางการเดินทางของแสง เพราะฉะนั้นเงาที่เกิดขึ้นที่ปรากฏบนฉากเนี่ย ตรงเนี้ย อ่า ทีนี้อันนี้มันเป็นด้านข้างเนาะ ถ้าเราหันฉากมาด้านหน้ามันจะเป็นรูปภาพนี้ โอเคเนาะ จินตนาการด้วยนะคะ นักเรียนก็จะพบว่ามันจะเป็นเงาเนี่ย ลักษณะเป็นรูปวงกลม เกิดเงามืดอย่างเดียวเลย เพราะว่าแสงมันผ่านไม่ได้เลย ตรงเนี้ยก็จะเป็นเงามืด โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูคำอธิบายทางขวามือนะ เขาบอกว่าการเขียนเส้นรังสีของแสงเนี่ย เราจะลากสองเส้นนะคะ ผ่านวัตถุ ผ่านจุดบนสุดของวัตถุกับจุดล่างสุดของวัตถุไปนะคะ และถ้าในกรณีนี้แหล่งกำเนิดแสงมันเล็กนะคะ จะเกิดแค่เงามืดเท่านั้น เนื่องจากแหล่งกำเนิดแสงมันเล็กถูกไหม มันก็จะไม่มีแสงเนี่ยออกไปไปปนทำให้มันเกิดแค่เงามืดอย่างเดียว ทีนี้ในกรณีที่สอง แหล่งกำเนิดแสงมันใหญ่ขึ้นนะ มันมีขนาดใหญ่เท่ากับขนาดของวัตถุ ทีนี้เราจะแตกต่างจากข้อแรกแล้วนะ เราจะต้องวาดรังสีของแสงเนี่ยสี่เส้นนะคะ เส้นแรกเลยก็คือวาดจากจุดบนสุดของแหล่งกำเนิดแสง ไปยังจุดบนสุดของวัตถุ อ่า เส้นที่หนึ่ง นักเรียนดูตามคุณครูไปนะคะ เส้นที่สองคือลากจากจุดล่างสุดของแหล่งกำเนิดแสง ตัดไปที่บริเวณล่างสุดของวัตถุ เส้นที่สอง เส้นที่สามเราจะวาดจากจุดบนสุดของแหล่งกำเนิดแสง ลากเฉียงตรงลงมาตัดบริเวณล่างสุดของวัตถุ แล้วก็เส้นที่สี่เราจะลากจากจุดล่างสุดของแหล่งกำเนิดแสง วาดเฉียงขึ้นไปตัดไปยังบริเวณจุดบนสุดของวัตถุ เราก็จะวาดสี่เส้นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เงาที่ปรากฏที่ฉากรับแสงตรงเนี้ย บริเวณตรงนี้ให้นักเรียนเดาว่าจะเกิดเงาอะไร แน่นอนมันอยู่ด้านหลังวัตถุถูกไหม มันไม่มีแสงเลย ตรงนี้จะต้องเป็นบริเวณที่เกิดเงามืด ส่วนขอบขอบข้างนอกตรงนี้ นักเรียนทายซิมันจะเกิดเงาอะไร ถูกต้องนะ มันจะต้องเกิดเงามัว เนื่องจากมันเป็นขอบ ถูกไหม มันจะมีแสงบางส่วนเนี่ยไป ไปผสม ดังนั้นมันจะไม่เกิดเงาที่มืดสนิท วัตถุมันไม่ได้บังแสงทั้งหมดนะคะ มันก็จะเป็นบริเวณเงามัว อันนี้ด้านข้างเนาะ ถ้าหันฉากมาด้านหน้าเราจะเห็นเป็นภาพลักษณะแบบนี้ วงกลมตรงกลางคือบริเวณที่มืดตื้อๆเลยเขาเรียกเงามืด ส่วนขอบๆด้านนอกจะเป็นเงาจางๆ เงาสีเทาๆ แล้วก็เรียกว่าเงามัวนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูในกรณีที่สาม กรณีที่สามเนี่ย แหล่งกำเนิดแสงมันมีขนาดใหญ่ วัตถุมันมีขนาดเล็กกว่า ในกรณีเนี้ยเราเปรียบเทียบกับของจริงเลยก็คือดวงอาทิตย์กับโลกของเรา ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดใหญ่ โลกของเราเป็นวัตถุเป็นก้อนหิน เป็นวัตถุทึบแสง ซึ่งแสงทะลุผ่านไม่ได้ ถ้าเกิดว่าโลกของเราโคจรมาอยู่ในระนาบเดียวกับดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็จะเกิดเงาปรากฏขึ้นด้านหลังของโลกนะคะ แล้วถ้าสมมุติดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวบริวารของโลกเนี่ย โคจรมาอยู่ในระนาบตรงกันกับอยู่ข้างหลังโลกพอดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือถ้ามันโคจรมาอยู่ด้านหน้าโลกอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูนะ เช่นเดียวกันในกรณีนี้เราจะวาดรังสีของแสงสี่เส้นแบบเมื่อกี้เลย คือเส้นที่หนึ่ง วาดจากจุดบนสุดของแหล่งกำเนิดแสง ตัดไปยังจุดบนสุดของวัตถุ นี่คือเส้นที่หนึ่ง ใส่หัวลูกศรด้วยแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของแสง เส้นที่สองคือวาดจากจุดล่างสุดของแหล่งกำเนิดแสง ตัดไปยังจุดล่างสุดของวัตถุ ใส่ลูกศรด้วยนะคะ เส้นที่สามวาดจากจุดบนสุด วาดเฉียงลงมาตัดไปยังจุดล่างสุดของแหล่งกำเนิดของวัตถุ เส้นที่สี่คือลากจากจุดล่างสุดของแหล่งกำเนิดแสง เฉียงตรงขึ้นไปตัดไปยังบริเวณจุดบนสุดของวัตถุนะคะ ทีนี้อ่ะได้แล้วเนาะ ให้นักเรียนทาย เขาเอาฉากรับภาพมาวางไว้ที่ตำแหน่ง A กับตำแหน่ง B ถ้าที่ตำแหน่ง A เนี่ย ตรงเนี้ยคือบริเวณที่เกิดเงามืด ส่วนขอบขอบด้านนอกตรงนี้คือบริเวณที่เกิดเงามัว อันนี้คือด้านข้างเนาะ ถ้าเราหันฉากมาด้านหน้าจะได้ภาพลักษณะนี้นะคะ ก็คือตรงกลางเป็นเงามืดแล้วก็ล้อมรอบด้วยเงามัว แต่ถ้าเราเลื่อนฉากรับภาพฉากรับแสงไปที่จุด B เลื่อนออกไป นักเรียนเห็นไหมว่าฉากเนี่ยมันไปอยู่ตรงจุดตรงนี้พอดีเป็นจุดรวมแสงจุดที่เล็กที่สุดของเงามืดพอดี เพราะฉะนั้นถ้าเราหันฉากมาเราจะได้เป็นภาพนี้ จุดตรงเนี้ยก็คือเราจะเห็นเป็นเงามืดที่มีลักษณะเป็นจุด แล้วก็เงามัวมันจะมีขนาดใหญ่มันจะล้อมรอบจุดเงามืดตรงกลางเอาไว้นะคะ อ่ะทีนี้ประโยชน์ของการเกิดเงา เงามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง ก็คือนำไปใช้ในกิจกรรมต่างๆได้นะคะ เช่น หนึ่ง เราใช้วัตถุทึบแสงมามุงหลังคานะคะ เพื่อป้องกันแสงแดดและความร้อนเข้าบ้านหรืออาคารนะคะ สอง เอาไปใช้ทำนาฬิกาแดดนะคะ โดยการดูเวลาจากนาฬิกาได้นะคะ ดูเงา สาม คือใช้ในการเล่นหนังตะลุงหนังใหญ่ การแสดงละครเงานะคะ เพื่อความบันเทิง สี่ ก็คือใช้อธิบายปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคา ห้า นะคะ ใช้ป้องกันแสงแดดกลางแจ้งนะคะ หก ใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดดและทำให้เกิดร่มเงา อ่ะ เรามาสรุปพร้อมกันนะคะ เงาเกิดขึ้นได้อย่างไร และการเกิดเงามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันหรือไม่นะคะ เงาเกิดขึ้นได้ยังไง อันนี้นักเรียนน่าจะตอบได้แล้วนะ เงาเกิดจากวัตถุที่เป็นวัตถุทึบแสงเนี่ยไปขวางกั้นทางเดินของแสงเอาไว้ แสงจึงไม่สามารถเดินทางไปถึง หรือไปถึงฉากรับแสงได้เพียงบางส่วนนะคะ เงาก็จะมีสองลักษณะคือเงามืดกับเงามัวนะคะ และเงาก็มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดดทำให้เกิดร่มเงา โอเคนะคะ เดี๋ยวครูขอจบไว้แค่นี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่คุณครูสอนในในคลาส Google Meet มาตอนกลางวันนะคะ ใครที่ไม่ได้เข้าไม่เป็นไร ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโออันนี้นะคะ เหมือนกันนะ เหมือนกับที่คุณครูสอนมาตอนกลางวัน สำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านวิทยาศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนไปอ่านหนังสือทบทวนมาเนาะ หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อ่านได้เลยจะเป็นเรื่องนี้ทั้งหมด โอเค สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ